สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ หลายท่านที่โหลดแอปเป๋าตังมาแล้วครับ ติดตั้งเข้าในเครื่องโทรศัพท์นะครับ พอถึงขั้นตอน อา จะ ยืนยันตัวตนเข้าใช้งานครับ ปรากฏว่ามีปัญหาเรื่อง เบอร์โทรศัพท์ รหัส โอ ที พี ไม่รู้ไปเบอร์ใครทำนองนี้นะครับ หรือว่าเคยใช้ สำหรับคนที่เคยมีแอปเป๋าตังและลบแอปแอปเป๋าตังทิ้งไปแล้วทำนองนี้ เคยใช้เบอร์เก่า เป็นเบอร์ติดตั้งแอปเป๋าตังและเป็นเบอร์นั้นรับรหัส โอ ที พี นะครับ ทีนี้พอเราใช้เบอร์ใหม่ในการ ดาวน์โหลดและก็ติดตั้งในเครื่อง แล้วเราเรากรอกเบอร์ใหม่ลงในในแอปเป๋าตัง รหัส โอ ที พี รหัส โอ ที พี มันจะไปเบอร์เก่าทำนองนี้ สรุปแล้วล่ะแล้วว่าใครที่มีปัญหาเรื่องเบอร์โทรแล้วทำต่อไม่ได้ก็แล้วกัน วิธีแก้ไขนะครับ วิธีแก้ไขให้ให้ท่านเดินทางไปที่ธนาคารกรุงไทยครับนำบัตรประจำตัวประชาชน พร้อมด้วยเขียนเบอร์โทรใหม่ไปด้วย ถ้ามีบัญชีธนาคารก็เอาบัญชีธนาคารไปด้วยนะครับ ไปติดต่อธนาคารกรุงไทย บอกว่า จะ ติดตั้งแอปเป๋าตังโดยใช้เบอร์ใหม่ ขอเปลี่ยนเบอร์นะครับ ธนาคารเขาก็จะเปลี่ยนเบอร์ให้ พอเวลาเรา ดาวน์โหลดติดตั้งเราใส่เบอร์เข้าไป รหัส โอ ที พี ก็จะมาเบอร์ใหม่ที่เขาเปลี่ยนให้นี้ครับ ลองทำตามนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ